วิธีรีเซ็ตกล้องนะคะ ก่อนอื่นเราต้องเสียบปลั๊กกล้องก่อนนะคะ เสียบปลั๊กกล้องแล้วก็รอให้กล้องหมุนนะคะ เสียบปลั๊กกล้องให้มันสนิทนะคะ แล้วก็ เช็คปลั๊กไฟ มันจะเห็นแสงไฟอินฟราเรดแบบนี้นะคะ มันจะติดไฟสีแดงๆนะ ถ้าเกิดว่าไฟเข้าที่กล้องเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็รอให้กล้องหมุนก่อนนะคะ จะรอประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ วินาทีให้กล้องมันหมุนก่อนนะ ปกติถ้าเกิดว่าพร้อมที่จะเชื่อมต่อแล้วมันจะได้ยินเสียงสัญญาณตุ๊ดตุ๊ดแบบนี้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเสียบปลั๊กกล้องแล้วกล้องหมุนแต่ไม่มีเสียงสัญญาณตุ๊ดตุ๊ดให้ในการเชื่อมต่อให้รีเซ็ตกล้องนะคะ หมุนหัวกล้องขึ้นมานะคะ ปุ่มรีเซ็ตจะอยู่ตรงนี้นะคะ ปุ่มรีเซ็ตจะอยู่ด้านนี้นะคะ ใช้เข็มที่มีอยู่ในกล้อง ที่มาให้กับกล่องนะคะ จิ้มเข้าไปในช่องรีเซ็ตตรงนี้นะคะ ค้างไว้ประมาณ หนึ่งถึงสอง วินาทีให้ได้ยินเสียงตี๊ดแบบนี้นะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นก็รอให้กล้องมันหมุนอีกรอบนึงนะคะ แล้วรอเสียงสัญญาณอีกหนึ่งรอบก็ค่อยเชื่อมต่อค่ะ ตอนที่เสียบเข้าไปนะคะ ช่องรีเซ็ตที่เสียบเข้าไปนี้ มันจะมีปุ่มเล็กๆอยู่ข้างในนะคะ เสียบไปแล้วก็กดค้างไว้ บางทีมันอาจจะอยู่ขยับซ้ายนิดขวาหน่อยนะคะ อาจจะไม่ได้ตรงกลางตรงๆ ไม่ต้องแหย่เข้าไปลึกนะคะ หาหาให้มันเจอปุ่มแล้วก็กดค้างเข้าไปค่ะ อ่ะ อันนี้ได้ยินเสียงสัญญาณแล้วนะคะ กล้องก็หมุนเรียบร้อย ได้ยินเสียงสัญญาณเรียบร้อยแล้ว อันนี้เชื่อมต่อได้เลยค่ะ